บางทีก็สงสัยตัวเองว่า มีความเหมือนผู้หญิงบ้างไหม ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ แบบว่าตั้งแต่สมัยเด็กคือ อารมณ์เหมือนทอมห้าวๆ อารมณ์เหมือนผู้ชาย พูดจาไม่เคยมีคะขา มีแต่แบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูมึง ไอ้สันดานอะไรอย่างเงี้ย คือพูดแล้วเล่นแต่กับเพื่อนผู้ชาย เพื่อนผู้ชายเยอะมาก <sighs> ความเรียบร้อยไม่มี กระโปรงอย่าได้ใส่เพราะว่าเปิดตลอด เพราะว่ากระโดดยางเอย นั่งแหกแข้งแหกขาเอย ก็คือใดๆเอย แล้วเพื่อนก็เห็นแต่กางเกงใน เพราะว่าแบบไม่เคยใส่กางเกงซับใน แล้วกระโดดยางยันอยู่ม.3 อะ เออ แล้วแบบอีแม่สูงๆอะ คือแบบว่า โอ๊ย กระโปรงเปิดไปเถอะ แล้วก็ชอบบังคับเพื่อนผู้ชายมาเล่นด้วย <chuckles> ถ้ามึงไม่เล่นมึงก็ต้องจับยางให้กูอะ เออ คิดว่าไงอะ ก็โชว์ให้พวกดูตั้งแต่เด็ก ไม่มีความเป็นแบบแม่ศรีเรือนเลย ไม่มีความเป็นผู้หญิงเลย คือห้าวมาก ห้าวเป้งมาก ห้าวแบบทุกสิ่งทุกอย่าง เล่นเตะต่อยตีแต่กับผู้ชาย คือแบบ เออ ทำร้ายแต่เพื่อนผู้ชาย แรดไง แรดไง ชอบเล่นกับเพื่อนผู้ชาย เรื่องของเรื่องคือ ผู้หญิงมันไม่เล่นด้วย ผู้หญิงเขาก็แบบสนใจแต่เรียน สนใจแต่แบบ แต่เรามันเด็กชอบเล่น เราแบบไม่ค่อยเรียน เรียนเก่งแต่ขี้เกียจ ไม่ชอบอะไรที่มันปวดหัวไง ทุกวันนี้ก็ยังแบบ ยังถามตัวเองว่า เอ้ย กูเหมือนผู้หญิงบ้างเปล่าวะ อะไรเงี้ย คือถ้าไม่มีลูกเงี้ย หลายคนก็คิดว่าเป็นทอมบ้าง บางคนก็มองเป็นกระเทยบ้าง ถ้าแบบไม่เห็นว่าบอกว่ามีลูกหรือ อะไรนี่ก็ คือแบบ เออ ถ้าไม่บอกว่ามีลูกก็คือคนก็ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองมีลูกอย่างเงี้ย เพราะว่า ลูกก็ไม่ค่อยชอบแบบไปไหนด้วย ลูกก็ไม่ติดแม่ แล้วก็ ตัวเราเองก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วก็ไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงในโซเชียลให้ใครเห็นเลยอะไรเงี้ย ไม่มีความอ่อนน้อม พูดจาแต่หยาบคาย มีแต่ความแบบรุนแรงอะไรเงี้ย เออ งงแบบว่ากูเหมือนผู้หญิงตรงไหนวะ ก็คงจะไม่น่าแปลกใจว่าทำไมแบบหาผัวไม่ได้อะไรเงี้ย ทุกคนว่าหนูเหมือนผู้หญิงตรงไหนวะ นี่ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์นะ คือบอกว่าหน้าดุมาก แล้วก็คือแบบมีหนวดด้วยนะ มีหนวดริมๆ แล้วคือชอบขับรถกระบะชอบขับมอไซค์ชอบอะไรที่แบบ มันห้าวๆที่ผู้หญิงเขาไม่ทำอะชอบทำอะไรที่แบบผู้ชายทำกันอะเออ ชอบแต่งตัวแมนๆ
My power strength.
ก็ พอถ่ายรูปออกมาแล้วอาจจะแบบหน้าหวานเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์เยอะแต่งเยอะแต่คือแบบ
I gotta get us focus
จริงๆแล้วไม่ใช่ตัวจริงคือแบบ คือถ้าใครแบบรู้จักหนูเคยเจอหนูหรือแบบเป็นเพื่อนหนูอะใครเคยอยู่ใกล้จะรู้เลยว่า
ตามมันเจอ อีกแล้ว
เหมือนผู้ชาย 90% อีก 10% คือแบบ เหมือนผู้หญิง ใครคิดเหมือนหนูบ้าง
เกมเป็นป่าเหรอ โยนเจ๊
ใครว่าหนูเหมือนผู้ชายบ้างอะเอ๊ะหรือเหมือนทอม หรือว่าเป็นทอมดีในเมื่อหาผัวไม่ได้แล้วก็เป็นทอมไปเลย เอางี้หาเมียแทน โอ้ย